หัวข้อนี้จะมาแนะนำเรื่องของการสร้างแม่แบบหรือว่า Template นะครับเอาไปไว้ใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราก็จะต้องสร้างเอกสารที่เป็นลักษณะของ Template หรือว่าแม่แบบก่อนนะครับ ผมจะใส่รูปเข้าไปนะครับให้กับพื้นหลัง คลิกที่รูปแบบแล้วก็เลือกที่หน้าครับ จากนั้นที่พื้นหลังตรงนี้นะครับ เลือกให้เป็นกราฟิกครับ แล้วก็คลิกที่เรียกดู เลือกโลโก้ที่เราต้องการแล้วก็ Open ครับ จากนั้นก็คลิกรูปแบบของการวางนะครับ ผมเลือกให้เป็นพื้นที่แล้วก็ตกลง จะเห็นได้เลยนะครับว่าจะเป็นวางจะเป็นการวางโลโก้เข้าไป โดยที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวโลโก้ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นพื้นหลังไปแล้วนะครับ เมื่อตัวของ Template เราพร้อมแล้วนะครับ ก็เหลือส่วนของการบันทึก การบันทึกนั้นทำได้สองแบบนะครับ วิธีแรกก็คือคลิกที่เมนูแฟ้ม แล้วก็เลื่อนที่บันทึกแฟ้มเป็นตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกโฟลเดอร์ที่ใช้ในการจัดเก็บนะครับ ผมคลิกที่ Desktop แล้วก็เลือกตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น Template หนึ่งนะครับ แล้วก็ Save as Type ตรงนี้เลือกให้เป็นตรงนี้นะครับ แม่แบบข้อความ แล้วก็ Save ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วในส่วนของการเซฟนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ มาที่เมนูแฟ้มนะครับ แล้วก็เลือกที่แม่แบบนะครับ แล้วก็เลือกที่บันทึกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นการนำเอา Template ของเราไปไว้ในหมวดหมู่นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดมาใช้งานอีกนะครับ เราก็เลือกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็ตั้งชื่อได้นะครับ ผมเลือกที่ Template เฉยๆนะครับ แล้วก็ตกลงได้เลย จากนั้นนะครับ ตรงนี้ลองมาดูว่าถ้าจะเปิดขึ้นมาใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะทำได้อย่างไรนะครับ ผมเปิดหน้าจอ OpenOffice ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ และให้เราเลื่อนลงมาที่ Template ตรงนี้ครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏหน้าต่างแม่แบบแล้วก็เอกสารขึ้นมาให้กับเรานะครับ เพียงเท่านี้เราก็เลือก Template ที่เราสร้างขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกที่เปิด รอสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการนำเอา Template นั้นไปใช้งานในครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับสำหรับวิธีการสร้าง Template นะครับ